<laughs> เพิ่งได้เจ้ากล้องตัวนี้มาครับ ชอบมันมากเลยนะยี่ห้อนี้เห็น Enjoy ก็บอกว่าผมขี้เห่อแหละ นี่ Insta360 และนี่เป็นรุ่น Go 2 ครับ ซึ่ง Go 1 อ่ะผมมีนะ และผมเพิ่งได้ Go 2 นี้มา แล้วผมก็ชอบใช้ไอ้ตัว Go 1 มาก เพราะมันกล้องที่เล็กนิดเดียวเอง แล้วก็สามารถถ่ายมุมเล็กๆ พกพาง่าย ติดเป็นแม่เหล็กที่หน้าอกเนี้ย แล้วเดินได้เลยอ่ะ แบบไม่ต้องใช้มือถืออะไรเงี้ย ชอบมากเลย นี่เพิ่งได้มา เดี๋ยวเราจะมา unbox กันดีกว่านะครับ แกะกล่องกัน นะ ผม ว่าเจ๋งว่ะตัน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 เฮ้ย 1 2 3 นี่ โอ้โห เป็นไงล่ะ นี่แหละที่เรารอคอย หน้าตาดีมากเลยอ่ะ ดึงออกมานะฮะ นี่ อันแค่นี้เองครับ เห็นไหม อันแค่นี้เอง นี่ด้านหลังมันจะเป็นแม่เหล็กครับ ตรงนี้มันจะเป็นฟิลเตอร์ด้วยนะ ซึ่งตรงนี้ฟิลเตอร์เนี่ยเขาจะมีพวก ND มีอะไรเงี้ย สามารถเอามาเปลี่ยนได้ แต่ว่าต้องเป็นอุปกรณ์ที่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ เผื่อใช้ในการแบบลดแสงอะไรเงี้ย และเป็นตัวปกป้องเลนส์ด้วยนะครับ กันเลนส์เป็นรอยอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งดีอ่ะ อ๋อ นี่สายคล้องคอ แล้วก็ต้องติดตัวเนี้ยเข้าไปตรงนี้ อุ้ย โอ้โหแม่เหล็กแรงมากเลย โอ้โห เหนียว เห็นไหม ต้องติดตรงนี้ นี่นะ เป็นแม่เหล็ก อย่างนี้เลย ไม่หล่น เขย่า นี่ก็จะเป็น คู่มืออยู่นี่ accessory นี่เป็นสาย USB ใช้เป็น USB-C นะครับใช้ อันนี้ นี่ตัวนี้ เอาไว้ติดกับหมวกครับขยับหมุนมุมได้ด้วยนะเห็นนะ ใส่ดูใส่อย่างนี้ปุ๊บเข้าไป นี่หมุนมุมได้แน่นมากเลยอะ <laughs> ตัวติดหมวกอะเห็นนะมันจะใส่อย่างนี้ แล้วก็เราก็สามารถปรับองศาได้ แล้วก็ปรับองศาได้ปุ๊บ โอ้โห เคสซึ่งอันนี้เจ๋งมากเลยนะชอบ เดี๋ยวดูอันนี้อีกอันหนึ่งก่อนเป็นตัวตั้งนะครับเป็น standee ตั้งพื้นตั้งอย่างเงี้ยไปติด ที่กระจกติดที่รถติดอะไรเงี้ยได้ แล้วกล้องใส่อย่างนี้เนี่ย ตั้งปรับมุมได้เงี้ยเห็นไหม ติดอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่ามันสามารถจะ ดึงอันนี้ออกได้ นี่เห็นไหมมันจะเป็นมีพลาสติกซึ่งตรงนี้เป็นกาวต้องแกะพลาสติกออกก่อน ก็ติดอย่างนี้ลงไป นะ แจ่ม นี่อันนี้ฮะอันนี้แจ่มมากซึ่งเขาออกแบบดีมากเลยนะอันนี้เป็นตัวเคสที่ใช้ชาร์จฮะ นอกจากความเป็นตัวชาร์จ กล้องแล้วนะครับนี่ใส่อย่างนี้ มันยังเป็นรีโมทคอนโทรลด้วย เอาไว้ดูสถานะว่าตอนนี้เราใช้ เป็นถ่ายรูปอยู่หรือถ่ายวิดีโออยู่กดปุ่ม record ได้เลยตรงนี้นะ แล้วก็ในขณะเดียวกันมันออกแบบมาเท่มากเลย นี่มีขาตั้งกล้องซ่อนอยู่ข้างหลังนี่นะ นี่แล้วก็ตั้งอย่างนี้ได้ แน่ แจ่มปะ ไม่ปรับมุม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแล้วเวลาถือเราก็ถืออย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมมีสายชาร์จเสียบตรงนี้ได้แล้วก็ มีรูที่ต่อ ขาตั้งกล้องได้ด้วยตรงนี้
ความรู้สึกที่แตกต่างจากรุ่นแรกนะครับ
รุ่นแรกอ่ะรุ่น Go 1อะครับ มันจะไม่มีหน้าจออะไรเลยเราก็จะต้องใช้วิธีเดาเอาว่าเอ้ยใช้วิธีจำเอา ว่ากดปุ่ม1ครั้งเป็นถ่ายวิดีโอ2ครั้งเป็นถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ย
แต่ว่ารุ่นนี้ครับมีรีโมทคอนโทรลมีหน้าจอแสดงผลมาให้เลยนะครับโอ้โหอันนี้ เพิ่มขึ้นมาประทับใจมาก และ Go 1 รุ่นแรกนะครับมี memory ในตัวแค่6 กิกครับแต่ว่ารุ่นนี้เยอะกว่าฮะ memory ในตัว32 กิกนะครับและความยาวคลิปที่ถ่ายได้นะครับสูงสุดที่30 นาทีเลยครับ ซึ่งมากกว่ารุ่นก่อนเยอะเลยฮะ
แล้วเก็บก็เก็บงี้ฮะ มันมีสั่นด้วยนะ
และความละเอียดของภาพวิดีโอที่เราถ่ายนะครับ สูงขึ้นด้วยครับที่ 1040p นะครับ แล้วก็ frame rate ก็ 50 เฟรมต่อวินาทีด้วยครับ
นี่นะ กางออกใช้ขณะชาร์จได้ไหม โอ้ชาร์จไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยได้ด้วยโอ้เยี่ยมสำหรับสร้อยคอใช่ไหมแล้วก็ใส่อย่างนี้ มันปรับระดับได้นะด้านสีเทาเนี่ยออกมาด้านนอกนะครับ มาใส่ แล้วก็นี่แค่นี้เอง
วันนี้ซุปเปอร์มาร์เก็ต ของเพียบครับ มันติดป้ายขอให้ร่ำรวยด้วย
อันนี้สะโพกติดไหม
โอ้โหโอ้
ปึ้ง ภาพจะออกมาเป็นยังไงมันต่อกับมือถือได้ด้วยนะครับถ้าคนอยากจะเห็นว่าภาพมันออกมาเป็นยังไง นี่มันกำลังจะพรีวิวให้ดูนะ เห็นไหม ภาพจากกล้อง นี่ นี่ผมวางกล้องตรงนี้นะเห็นปะ นี่ นี่ ในนี้ก็จะสามารถ setting อะไรได้หลายอย่างเลยนะครับผ่านตัวแอปเดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้กันนะก็มันก็บอกสถานะด้วยว่าแบตเตอรี่อีก 50% นะ memory อีก27 กิกนะ รูปภาพ setting นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นภาพถ่ายเป็นวิดีโอเป็น timelapse เป็นอะไรเงี้ยปรับตรงนี้ได้ตกกล้องได้แล้วก็จะเห็นภาพเลยเจ๋ง เดี๋ยวไปลองเล่นกันดีกว่า
อันนี้เด็ดครับ ถ่ายครั้งเดียวฮะ เราจะเปลี่ยนสัดส่วนภาพเป็นแนวตั้งก็ได้ สี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ หรือเป็นแนวนอนก็ได้นะฮะ นี่เป็นยังไงบ้างครับ Insta360 Go 2 นะครับ ที่เราเอามาเล่นกันนะฮะ เอาไป test ให้ทุกคนดูในหลาย ๆ โหมดนะ ลองถ่ายทั้ง Time Lapse Slow Motion นะครับ แล้วก็ลองติดหน้าอกถ่ายนะครับ ติดหน้ารถถ่ายอะไรแบบนี้นะ แล้วก็มุมต่างๆ มุมแคบๆอะไรอย่างเงี้ย ผมชอบการดีไซน์ของ กล้องรุ่นนี้มากๆเลยนะฮะ ของ Insta360 เนี่ย ผมจะให้ดูจริงๆแล้วผมมีกล้องรุ่นนี้เยอะเลยนะ นี่ Insta360 X2 ผม อันนี้ก็ชอบเหมือนกัน เป็นกล้อง 360 องศาที่แบบ ฟังก์ชันดีมาก โดยเฉพาะซอฟต์แวร์นะ ผมชอบมากของรุ่นนี้เนี่ย ซอฟต์แวร์ตัวเดียวใช้ได้กับทุกกล้องของเขานะครับ ก็คือแล้วก็มีรุ่นนี้ด้วยคือ 1R Insta360 1R ซึ่งรุ่นนี้ดีไซน์เท่มาก คือ แยกเป็นโมดูล แยกออกเป็นชิ้นๆ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ นะ เป็นกล้อง Action Cam ก็ได้ เป็น 360 องศาก็ได้ แต่วันนี้ที่ผมมารีวิวก็คือตัวนี้ฮะ ชอบสุดๆเลยตัวนี้ เพราะว่า มันเป็นกล้องที่เป็น Action Cam ที่เล็กมากครับ คือการดีไซน์ของเขาเนี่ยน่าสนใจมากๆ คือ การที่ทำให้เล็กได้ขนาดนี้ เพราะเขาแยกแบตเตอรี่ไว้ในตัวนี้ไม่ได้เยอะนะฮะ เลยก็เลยทำให้ตัวมันเล็กแล้วก็เบามาก เวลาเราใช้ไปสักพักหนึ่ง มันอาจจะแบตหมดเราก็ต้องมาชาร์จในเคส ซึ่งเคสนี้จะเป็นตัวเก็บไฟที่เยอะ เยอะกว่านะครับ แต่ว่า memory หลักเนี่ยยังอยู่ในกล้องนี้นะ เพราะฉะนั้นเวลาเรา connect กับกล้องเนี่ย เราก็สามารถถ่ายโอนไฟล์ 32 กิกของกล้องเนี่ยลงในมือถือหรือว่าตัวแอปพลิเคชันของเราได้เลย และเจ้าตัวนี้นะครับ หนักเพียง 27 กรัมเท่านั้นเองนะครับ แล้วตัวมันเองก็กันน้ำได้ 4 เมตรด้วยครับ คือผมชอบใช้ไอ้ตัวกล้องเล็กๆนะ แล้วถ่ายแล้วมันรู้สึกว่า มัน ไม่เขินกล้องเลยนะอย่างแรก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเข้าที่ชุมชนหรือว่าเข้าไปในจุดที่มันแบบเขาเรียกอะไรอะ ถ่ายค่อนข้างยาก มุมแคบๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมว่าใช้ตรงนี้ค่อนข้างสะดวกมากๆเลย ก็เวลาขึ้นเครื่องบินหรืออะไรเงี้ย ผมก็มักจะใช้เจ้ากล้องตัวเล็กๆแบบนี้แหละ เพราะว่าถ้าพกกล้องใหญ่ๆพื้นที่มันแคบใช่ไหม เราก็จะถ่ายค่อนข้างยาก และบางทีเราก็อยากจะถ่าย ในพื้นที่เล็กๆบ่อยครั้งซะด้วยนะ อย่างเช่น ห้องน้ำบนรถไฟหรือห้องน้ำบนเครื่องบินอะไรเงี้ย บางทีมุมมันแคบมาก และพวกอุปกรณ์เสริมที่เขาให้มานะครับ ก็พัฒนาไปเยอะเลยนะ จากรุ่นแรก อย่างดูอย่างตัวนี้นะฮะ ตอนแรกเนี่ย ตัวหมุนเนี่ยเขามีแค่ ล็อกเดียวตรงเนี้ย เวลาหมุนก็จะได้แค่ ด้านเดียว เดี๋ยวนี้มีแบบมา4ทิศเลยนะ แก้ปัญหาหลายอย่างให้เราเยอะขึ้นเลย และสามารถจะออกแบบทำเป็นมือจับได้ด้วย เนี่ยอย่างนี้ นี่พัฒนาจากตัวแรกนะเพราะตัวแรกมันจะเป็นแค่นี้เองเห็นไหม ผมว่าเขาคิดเยอะขึ้นเยอะเลยหลายอย่าง แล้วก็อย่างตัวติดหมวกเนี่ย รุ่นแรกเนี่ยมันหมุนตรงนี้ไม่ได้ตอนนี้เขาปรับองศาให้มันหมุนได้หลาย step มากขึ้นแล้วก็หนีบเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงทีเดียว เวลาเราใส่เล่นบาสเล่นกีฬาอะไรเงี้ย ที่เป็น action โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะหลุดออกมานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากคือพวกซอฟต์แวร์ที่เราใช้ในทั้ง iOS แล้วก็ Android เนี่ย มันจะเป็นซอฟต์แวร์ที่มีทั้ง community อยู่ด้านในนะครับมีการสอนการ trick การถ่ายการใช้กล้องในแบบต่างๆในแต่ละรุ่นของเขานะ ซึ่งดีมากๆเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นอกจาก ซอฟต์แวร์ตัวข้างในแล้วสิ่งที่แบบโดดเด่นมากๆของกล้องแทบจะทุกตัวของ Insta360 คือ ต้องเรียกว่ากันสั่นเนี่ยเทพมากๆอย่างสมมุติว่าเราไอ้เจ้ากล้องตัวนี้ผมติดไว้ที่หน้าอกแล้วผมติดเอียงนิดนึงนะแต่จริงๆแล้วเวลาเราถ่ายออกมาเนี่ยมันจะมี มันจะไม่เอียงอ่ะมันจะแบบว่าตรงตามเส้นขอบฝาเป๊ะเลยเพราะว่าเขามีซอฟต์แวร์แบบคอยจัดการให้เรา ซึ่งดีมากๆแล้วก็อีกอย่างการ connect ต่อกับมือถือหรือต่อกับรีโมทคอนโทรลเนี่ยค่อนข้างไวมากเลยและยิ่งการออกแบบของการถ่ายกดปุ่มเดียวตรงนี้ถ่ายได้เลย Quick Capture กดปุ๊บถ่ายปั๊บเลยแล้วเราสามารถตั้งได้ด้วยว่า กด1ครั้งเนี่ย จะให้ถ่ายเป็นฟังก์ชันอะไรของเขานะครับซึ่งผมจะตั้งเป็นแบบว่าถ่ายแบบวิดีโอโปรไว้แล้วก็ถ้ากด2ครั้งให้ถ่ายเป็นภาพนิ่งอะไรแบบเนี้ย ที่ผมเซอร์ไพรส์ตลอดแล้วก็รู้สึกประทับใจกับบริษัทนี้ค่อนข้างมากคือซอฟต์แวร์ไม่ว่า Android หรือ iOS เนี่ยเขาอัปเดตบ่อยมากเลยนะแต่ละครั้งที่อัปเดตมักจะมีฟังก์ชันใหม่ๆแล้วก็ทำให้กล้องเราเนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นตลอดเลยคือซื้อครั้งแรกมาก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์แล้วใช่ไหม พอผ่านไปสักพักสักเดือน2เดือนบางทีมีฟังก์ชันใหม่โผล่มาครับคุณผู้ชม คือบางทีมีความสามารถเพิ่มแล้วเขาใส่เข้ามาเพิ่มอีกบางทีมีเอฟเฟกต์เพิ่มเข้ามาเขาก็มาใส่ในซอฟต์แวร์ของเขาแล้วเราก็เฮ้ยเหมือนได้กล้องใหม่เพราะมีลูกเล่นเพิ่มมีอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่านี่คือสิ่งที่ผมแบบ เตรียมไว้เลยนะฮะสำหรับอยากจะออกทริปมากๆเลยอยากเอามันไปใช้เต็มที่แล้วแต่ยังไม่ได้ออกทริปสักทีหวังว่าเราจะได้ออกทริปกันเร็วๆนี้นะฮะ และนี่ ถ้าใครอยากได้ก็ไปตามหาซื้อกันเอานะครับมีหลายร้านขายอยู่นะครับเพราะตามร้านกล้องทั่วๆไป หาได้ Insta360 Go 2 ครับ สุดยอด